ค่อยไม่รู้หรอกว่า ลูกค่อยกำลังปั้นอะไรอยู่ เด็กมันก็มีจินตนาการของมันนะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ นางเบิ่งไม่ได้หน้าเพิ่นปั้นนะคะข่อยก็สิเคลิ้มหลับ แต่เพิ่นนิ่งๆเด้อค่ะ บ่ดื้อบ่หยังนั่งอยู่นี่เป็นครึ่งชั่วโมงละ ข่อยก็บ่รู้ว่าเพิ่นปั้นอีหยังของเพิ่นเด้อค่ะข่อยก็นั่งเฝ้าเพิ่นได้แหมข่อยสิหลับ เพิ่นกินข้าวจนสิหมดจานเด้อค่ะ พอเพิ่นก็กินข้าวหมดจาน ตักให้สี่ทัพพีแหมทุกคน กินข้าวจนหมดแหมพอเมลีน่าเพิ่นได้แกงบะเขือ เมลีน่าก็ได้ไข่เจียวเมลีน่าก็สิกินข้าวจนหมด หลังจากนั้นเพิ่นก็มานี่นะคะ เห็นไหม ปั้นอีหยังเพิ่นบ่ ข่อยก็นั่งเบิ่งเพิ่นจนเพลินก็จังข่อยสิหลับ แต่เพิ่นนิ่งนิ่งเด้อค่ะทุกคน ซื้อมาให้เพิ่นเอ่อฝึกสมาธิเด้อค่ะ จินตนาการ จักหยังละ ไอ้เพิ่นปั้นหยังละ เฮ็ดจินตนาการของเพิ่นน่ะเนาะ เฮาก็มองบ่ออกดอก ก็เป็นดินน้ำมันตัวนี้นะคะทุกคน นะดินน้ำมันตัวนี้นะคะ อันละห้าสิบสี่เซนนะแม่ ซื้อมาให้เพิ่นปั้น ฝึกสมาธิเพิ่นเด้อค่ะ นี่ล่ะ homeschool พ่อแม่พี่น้อง หลายคนถามว่า homeschool เป็นจั่งใด เจ้าคือเก่งแท้สอน homeschool ลูกได้ ก็ไปเห็นครูเพิ่นสอนเด้อค่ะ ตามสมุดห้องเรียนน่ะแหม เพิ่นจะไปนั่งเรียนอยู่ชั่วโมงหนึ่งเด้อค่ะ ครูเพิ่นก็สิพาเฮ็ดนั่นพาเฮ็ดนี่เพิ่นก็จะสอนนั่นสอนนี่เด้อค่ะ เราก็ต้องเอาแบบตัวอย่างครูนะคะ เอากลับมาสอนลูกเรานำเด้อค่ะบ่แม่นว่าพาไปนั่งเรียนก็ไปนั่งเรียนบ่เอาหยังกลับมาเลยจั่งซี้แหม เราก็ต้องเอาที่ครูเพิ่นสอนน่ะค่ะ ในของมื้อนั้นน่ะค่ะ เอามาสอนลูกเรา ไปนั่งเรียนใหม่เพิ่นก็จะสอนแบบใหม่จั่งซี้แหม หานู่นหานี่มาสอนจั่งซี้แหม เราก็พอจะเดาออกเด้อค่ะว่า สำหรับ อนุบาลหนึ่งน่ะแหม มีหยังแหน่จั่งซี้แหม ก็เอามาสอนเพิ่นเด้อค่ะ สร้างสมาธิให้กับตัวเพิ่นเองนะ เพิ่นก็นิ่งนิ่งก็ดีกับเรานำเดะ ดีที่ว่าเพิ่นบ่ดื้อ เพิ่นบ่กรีด เพิ่นบ่วีน เพิ่นบ่เอาแต่ใจ เพิ่นบ่ไอ้มากวนเราจั่งซี้แหม เพิ่น เฮ็ด ของเล่นเพิ่นจั่งซี้แหม บ่มากวนเราบ่มาหยังจั่งซี้แหมทุกคน มันก็ดีเดะ
Mommy remember now. Yeah, mommy.
นั่งตรงนี้ชั่วโมงกว่าแล้วค่ะทุกคน จนแม่กินข้าวอิ่มหมดแล้ว นางยังไม่ไปไหนเลยจ้า ชั่วโมงกว่าแล้ว วันนี้ได้แกงมะเขือกินนะคะ Mommy? Yes? What are you doing? What are you doing? มันดีนะคะที่เขาได้สร้างสมาธิของเขา แล้วเขามีจินตนาการในการปั้นตัวตุ๊กตาอะไรของเขาก็แล้วแต่ที่เขาได้ไปเห็นมา แล้วเขาก็นำมาปั้นจินตนาการของเขา เขาจะได้รู้ว่ามันทำได้ง่ายเหมือนในการ์ตูนที่เขาเห็นไหม เขาก็จะมาทำของเขา มันก็ดีไปอีกอย่างนะทุกคน แนะนำดินน้ำมันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ปั้นนุ่มมาก ดินน้ำมันนี้ นุ่มสำหรับมือเด็กนะคะ ตั้งแต่สองขวบขึ้น คือนุ่มซอฟต์สบายมากนะทุกคน แล้วเด็กเขาปั้นเขาก็เพลิน อืม ฝึกสมาธิของเขา ก็นั่งดูเขาอยู่นานโขค่ะว่าเขาทำอะไร ดูได้ตัวหนึ่งละ รื้อไปตัวหนึ่ง เพิ่งทำใหม่ตัวหนึ่งอะยังไม่แน่ใจว่าตัวอะไร เดี๋ยวแม่ต้องไปหาในตัวการ์ตูนว่าคือตัวอะไร อืม มีขาละ เริ่มมีขาสองข้างละ
Three.
อ่ะโอเค พ่อเขาก็ไม่ยุ่งนะ พ่อก็ไม่มายุ่ง เห็นแม่จับดินน้ำมันหน่อยไม่ได้เริ่มใช้
Thank you.
ปั้นขาแน่นอนเลย เราก็จินตนาการไว้นะว่ามันใช่ขาไหมหรืออะไร
Uh-uh. Give me a hug, please.
อ่ะ Give me your hand please รู้จักพูดนะทุกคน ปากดี Give me your hand please แต่ก่อนไม่ได้ภาษานี้นะจ๊ะ ภาษาเบบีเลยจ้า ฟังไม่รู้เรื่อง เราต้องใช้ความสามารถของเรา เดาว่าลูกพูดอะไร แต่ตอนนี้อะ Give me your hand please ก็คือช่วยฉันหน่อย
Eyes.
อ่ะ eye oh you make eye โอเคอ่ะเขาจะให้เราปั้นวงกลมเป็นลูกกระตานะคะ eye โอเค this eye โอเค Oh wow it's rolling ค่ะ เขาจะปั้นลูกกระตา อืม ได้แล้วได้แล้วดูลูกกระตา อืม
Eye.
โอเค eye ตาอีกดวงหนึ่งนะคะ ตาอีกข้างหนึ่งได้ไปแล้วตาข้างเล็กตาข้าง อ่ะโอเคเห็นไหมเห็นไหมใส่ตา ตาลูกใหญ่จังเว้ยตาโปดตาโต ตาสวย อืมอืม What is name?
Blue.
Blue อ๋อตัว blue การ์ตูนตัวสีอ่า ตัวสีน้ำเงินนะทุกคน เดี๋ยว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 จะไปแคปมาให้ดูการ์ตูนตัวสีน้ำเงินนะ
Mouth.
Mouth โอเค Get mouth. How how to do the mouth? โอเค that enough.
Thank you.
อือฮึเอานะเอาไปใส่เป็นปาก อืม
Hand.
Hand. How to do the hand? Hand should be big, right? Is hand.
Thank you.
Is one side? Need the hand one side or not? See?
Yes.
Do you need the hand another side?
Here we go.
Oh, here we go. Okay, here.
Thank you, Mommy.
You're welcome.
Mm-mm.
อือฮึใส่แขนเราไปพี่น้องใส่แขนเข้าไปแล้วนี่บัดนี้อ่าอันนั้นเป็นโตนะเป็นขาขาสั้นข้างหนึ่งเนาะขายาวข้างหนึ่งอ่ามันเท่อ่ะไปนะใส่หัวใส่หัวยัง <coughs> บ่ใส่หัวจักเทื่อเลยเลย
Nearly done.
Wow. You just make one only? Mm. Now it's done. Oh. Mm-hmm. What's that name?
Daddy.
Oh, make a daddy? Oh, you make a daddy? Oh, look like daddy. Yes, fat. Fat man. No hair. Big hair. Yeah. You make a daddy? Oh.
Daddy, Daddy.
You make your daddy. Oh, huh.
อือฮึ Fat man no hair. Oh, no hair. I have hair on this head, right? Hair no hair และ Fat man ฮะ Make your daddy. Where your daddy?
My daddy? Yes, I make that
Mm, where's your daddy? Make stomach big. Yeah. If you make your daddy, make your sto- make his stomach bigger. Okay?
Okay. Bell.
Mm, bell. Make a bell. Okay. You love to play his bell? Make a bell for him too. Okay?
Okay.
ป้านเฮ็ดคือพอมันคักนะกดท้องอ้วนๆนะ หัว โอ๊ย หัวหลุด <laughs> ซ้ำหัวอีกนะหัวหลุด เดี๋ยวมันสิมาวีนให้ เออ อันนี้คือพอ เออ อันนี้คือพอมันนะคะ เออบ่มีบ่มีผมนะคะ เออ คือคือคือขาเนี่ย เออ คือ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 ท้องอ้วนๆนะแม่หัวล้านๆนะแม่ คือคืออีหล่าคือ ไอ้เพิ่นมากับโตไผโตมันเด้อ เอิ้นพ่อมาเบิ่งกับโตไผโตมันเด้ออีหล่าเด้อ นะ เอิ้นพ่อมาเบิ่งกับโตไผโตมันเด้อ มันก็สิจ่มให้ได้อบัดนี้ว่าข่อยสอนลูก เออ คืออีหล่าคือ
Mommy, Mommy,
คือพ่อนะ
Mommy,
Yes.
Mommy, Tommy.
เออ Mommy Tommy. Why Tommy is not big? Daddy Tommy. เออ Daddy Tommy, you call him to come look.
Daddy, Tommy. Okay.
ฮะ
The boo, Tommy.
Daddy.
Daddy, look at your tummy hurt.
เออ you Tommy, Daddy look at your tummy.
What your tummy hurt?
Uh-huh. Tummy hurt. Daddy. Where daddy?
Where's Daddy?
Where daddy? เฮ้ย
Mommy, Mommy,
Yes.
it's the daddy.
Where?
Really, Dad?
Where daddy? Huh? Where's daddy?
Where, Daddy?
Mm, this is daddy. Oh.
What your tummy?
อืมพ่อเป็นของห้องน้ำอืม this daddy. Oh, tummy is so big, huh? The daddy head. I thought he not happy. Thought he angry. You make it like him. ไปตามพ่อเพิ่นมา ไปตามพ่อเพิ่นมาเบิ่ง เบิ่งเด้อพ่อเพิ่นสิเว้าจั่งใด
Tummy hurts. It's your tummy hurts.
เดี๋ยวสิว่าข้อย สอนลูกเด้อบัดนี้
Okay.
อ่าเดี๋ยวสิว่าข้อยสอนลูกอีก
<laughs>
เบิ่งหั้นนะโอ้โอ
Uh-oh. Wee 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 wee.
วีโววีโวพ่อมันท้องใหญ่อีหลีเด้อพ่อมันอ้วนอีหลีเด้อมันปั่นคือพ่อมันคัก Just just wait honey, just wait daddy to see. Come on, look at your uh, your daughter did for you.
Daddy, Daddy,
She said this daddy.
what your tummy hurts?
Yeah, what happened with your tummy, daddy? ยิ้มมันก็มาปั่นคือกูคักแท้มันก็สิว่ายิ้ม
Wee wee
มันยิ้มไหม
wee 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 wee.
ก็มาปั่นคือกูคักแท้ไม่เลยเนี่ย
Mommy, Mommy,
Yes.
head.
เออ yeah.